สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
กายจ้า
พี่มีนค่ะ
มาพบกับรายการ The Update on the Table นะคะ รายการที่จะพาทุกคน <laughs> หยุดเล่น <laughs> รายการที่จะพาทุกคนนะคะ ไปอัปเดตกระแสเลิศเทรนด์ปังๆ
ค่ะ
ที่ทุกคนน่ะ ควรรู้
และต้องดู
และรู้ไหมจ้าว่าทำไมถึงมาลุคนี้
ทำไมคะ
เป็นความทหาร
คุณให้ดิฉันใส่อะไรในวันนี้เยอะแยะไปหมดเลย
เพราะว่าไปได้ยินเทรนด์มาอีกแล้ว
อีกแล้วคือ
ได้ยินอีกแล้ว VUCA
วูกะอ๋อ
ได้ยินเคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหม
ตอนที่ ไปสวนสัตว์ไงวูกะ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 ใช่ไหม
ยังไงมันเป็นยังไง เหมือนลิงเลย
ชิมแปนซีแหละ
ไม่ใช่
คืออะไรวูกะ
มันจะเป็นความคำสาปในกองทัพทหารสหรัฐอเมริกา
วูกะอย่างนี้เหรอ
ถูกต้องมันเป็นเขาเรียกว่า <laughs> สนุก
เออ
มันจะเป็นความที่เราเนี่ยรับกับสถานการณ์ที่ปรับตัวเร็วมาก
อ๋อ
เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
อยู่ในภาวะสงครามแต่งง
ค่ะ
งงอีกแล้ว
งง
งงเก่งมาก
พวกเราก็มาด้วยแบบความงงทุกเทปเลย
ใช่ งงว่า ทหารเนี่ยมาเกี่ยวกับธุรกิจยังไง
ค่ะ
หรือเราต้องออกรบไหม
เพราะว่าเราได้ยินเรื่องนี้ในองค์กรพี่มีนได้ยินมาหลายรอบแล้วเหมือนกัน
ใช่ เราต้องซ้อมรบไหม
แต่ว่าพี่ว่าไม่น่าจะใช่เรื่องรบแหละ
ฮะ
มันน่าจะเป็นเรื่องอื่น
ยังไง
แต่ว่าเราเรียกคนดีกว่า
อ่ะ
คนนี้แหละคนที่จะมาช่วยเราไขปัญหาคำว่าบูกาคืออะไรเพราะฉะนั้นนะคะ
อ่ะ ใช่ โอเคได้เลย
เราขอต้อนรับเลยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
ครับผม
ท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
ผู้ว่าตุ๊กของเรานี่เอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วอเรียกเลยค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินแล้วตอบด้วยนี่ผู้ว่าตู้ครับ
ได้ยิน ได้ยินแล้วครับ
ท่านผู้ว่ามาแล
โอ้มาแล้วมา
้ว
สวัสดีคร
แล้วมาแล้วครับครับครับคั
บ
สวัสดีท่านผู้ว่านะค
รับสวัสดีครับ
ครับ
ะ
ยังไงพี่มีวันนี้ทำไมถึงเชิญท่านผู้ว่ามา
ทำไมแต่งชุดทหารกันเนี่ย
ไปได้ยินมาไงครับ
เมื่อกี้น้องกายเขา
ได้ยินอะไรมาครับ
ได้ยินมาอีกแล้วค่ะ
ได้ยินมาเก่งมาก
ได้ยินเก่ง
ว่า
คือมีคนแอบกระซิบเรื่อง VUCA World ท่านใช่ครับ
อืม อ๋อ
แล้วเขาบอกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นศัพท์มาจาก
ค่ะ
กองทัพสหรัฐอเมริกาที่ว่าอยู่ในช่วงสงครามอิรัก
อืม
ค่ะ
อิหร่านอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จริงๆคำว่า VUCA เนี่ยก็ใช้กันมาพอสมควรนะครับอย่างที่เมื่อกี้ที่กายบอกก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ยในวงการทหารก่อนนะครับที่เขาใช้กันในสหรัฐในสหรัฐนำมาใช้ที่แอฟริกาแล้วก็
ครับผม
อิรักนะครับ
ครับผม
และจริงๆเนี่ยมันก็พูดกันมาพอสมควรอย่างที่ผมบอกนะครับแต่กลับมาเป็นประเด็นกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราเจอสถานการณ์เรื่องโควิด
ครับ ครับผม
นะครับ เดี๋ยวต้องมาดูก่อนว่ามันเกี่ยวกับโควิดได้ยังไงนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นต้องมาดูก่อนว่าไอ้ VUCA เนี่ยมันมาจากอะไรบ้าง
ครับผม
ค่ะ
นะครับ ก็สี่คำนะครับตัว V ก่อนนะครับตัว
อ่าครับ ได้ครับ
V มาจาก
วี
volatility คือความผันผวนที่มันสูง
อ่า
การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นอย่าง
อืม
ครับผม
รวดเร็วนะครับ ซึ่งเราเองก็ไม่สามารถที่จะคาดการณ์หรือทำนายว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือเป็นสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน นะครับ
ค่ะ
ตัว U
ครับ
คือ uncertainty นะความไม่แน่นอนนะครับคาดการณ์ยากดีขาดความชัดเจนไม่สามารถที่จะหาข้อมูลที่ชัดเจนได้นะครับ
อ่า
ตัว C ก็คือความ complexity หรือเรียกว่าความซับซ้อนที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับมี
ครับผม
ค่ะ
ปัจจัยต่างๆ มากมายที่จะมีส่งผลต่อการตัดสินใจนะครับ
ครับ
และตัวสุดท้าย ambiguity นะครับอาจจะอ่านยากนิดหนึ่งแต่ว่าภาษาไทยคือความคลุมเครือไม่ชัดเจนนะครับนั่นอย่างที่บอกว่าเขาใช้ในวงการทหารก่อน
อ่า ครับ อ่าครับผม
ต่อมาก็เอามาใช้ในวงการธุรกิจและก็กลับมาใช้ในช่วงที่มีโควิด
ครับ ครับผม
เพราะดูสิครับ เราเจอการระบาดรอบแรกไปเมื่อตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ใครก็จะทุกอย่างก็เริ่มกลับมาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว คนเริ่มเที่ยวกันถึงแม้เรารับคนต่างชาติไม่ได้
ค่ะ
ประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาก็กลับมาเยอะกันอีกนะครับแต่ปรากฏว่าก็เกิดการระบาดระลอกใหม่อีก
ครับ ครับผม
นั้นพอกลับรอบใหม่ปุ๊บมันก็กลับมาเหมือนกับเป็นเดชาวู
ครับ
นะครับ มันก็ทำให้เห็นว่าสถานการณ์โควิดนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของ VUCA ซึ่งเราไม่สามารถคาดการณ์ได้ แต่ต้องมีการเตรียมตัว
อ่าครับ
อืม
นะครับนั้นเรารู้แล้วว่าสถานการณ์ไหนมันเป็น VUCA สถานการณ์ที่มันมีความผันผวนสูงมีความไม่แน่นอนสูงมีความซับซ้อนมีความคลุมเครือ นั้นเราก็ต้องปรับตัวนะ
ค่ะ
ครับ
ครับเพื่อที่จะปรับตัวว่าเราจะต้องดำเนินการอย่างไร มันเป็นเรื่องง่ายนะครับสมมติว่าถ้าเกิดมีการระบาดซ้ำขึ้นมาเรากลับเป็นอยู่บ้าน
ครับ
work from home
ครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้นะครับนั้นเราต้องเรียนรู้นะครับทำความเข้าใจกับมันซะก่อนว่าไอ้
อืม
VUCA เนี่ยคืออะไรต่อสถานการณ์นั้นๆที่เรียกว่า VUCA นะครับ
อ่าครับผม
ค่ะ
เสร็จแล้วทำให้มันชัดเจนนะก่อนนะครับว่าแล้วเราจะแก้ปัญหาตรงนั้นได้ไง เราจะ deal กับ issue ตรงนั้น deal จากเรื่องประเด็นตรงนั้นได้ยังไง และสุดท้ายก็คือว่า
ครับผม
มีความสามารถในการจะปรับตัวนะครับ
อ่า
องค์กรที่จะก้าวไปนะครับ นอกจากการบริหารความเสี่ยงแล้วเนี่ยองค์กรจะก้าวไปนั้น จะต้องเป็นองค์กรที่ต้องสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วสถานการณ์แบบไหนก็สถานการณ์แบบที่เรียกว่า
ครับ
VUCA
อ๋
อื
นะครับ
ม
อโอเค
นั้นถ้าเราไม่สามารถปรับตัวได้
เลย
เราก็ไม่สามารถจะก้าวหน้าต่อไปได้นั้นเราก็ต้องมาดูแล้ว VUCA ในบริบทของการท่องเที่ยวมีเรื่องอะไรบ้าง
ครับผม
VUCA ที่เกิดขึ้นจากเรื่องของโควิด แล้วเราจะมาดำเนินการในส่วนของเราได้ยังไงนะครับ
ครับ
ไองานที่ทำอยู่อย่างเดิม มันยังทำได้ไหมนะครับเพราะเป้าหมายการทำงานจะสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งเป้าเองนะครับจะเห็นได้ว่า มันมีโอกาสจะปรับ นะฮะไม่ใช่ว่าตั้งสมัยก่อนเราทำแผน action plan กันนะครับ เรียกว่า TATAP เนี่ยก็ประกาศอะไรล่วงหน้านะครับ แล้วเราก็ทำกันทั้งปี ต่อไปนี้อาจจะไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
นะครับ เพราะว่าความซับซ้อนไม่รู้ว่าจะกลับมาระบาดอีกเมื่อไหร่ยังไงนะครับ นั้น คนก็ดีองค์กรก็ดียุทธศาสตร์ก็ดีต้องมีความยืดหยุ่นก็เรียกว่าเป็น
ครับ ครับผม
adaptive resilience คือความยืดหยุ่นที่ปรับได้
อ๋อ
เพื่อเราสามารถจะรองรับการเปลี่ยนแปลงบริบทที่เกิดขึ้นจากข้างนอก
ค่ะ
แล้วเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากข้างใน แล้วสร้างพลังขึ้นมาเพื่อขับเคลื่อนให้เป็นตามยุทธศาสตร์หรือตามเป้าหมายขององค์กรต่อไปนี่คือ ผมคิดว่าการที่เราสามารถรับมือกับ VUCA ได้เป็นอย่างดีครับ
อ๋อก็คือ
อย่างนี้คนทททก็ต้องปรับตัวเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาเลยไหมคะ
ใช่ใช่ไหมครับ
จริงๆ คนทททเนี่ยเราก็ปรับตัวแล้วนะครับสำคัญที่สุดก็คือว่าเราอย่าไปยึดติดกับวิธีคิดแบบเดิมๆนะครับ mindset เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับผม อ่า
อันที่สองคือว่าทิศทางการขับเคลื่อนต้องเข้าใจ เห็นภาพมันตรงกันก่อน อุปมาอุปไมยเหมือนคนที่ลงเรือลำเดียวกันนะครับเรียกว่าเรือทททเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราจะไปทิศทางไหน
ค่ะ
ครับผม
นะครับแต่ระหว่างที่อยู่ไปเราอาจจะเจอพายุนะครับซึ่งมันก็
อืม
VUCA นะครับนั้นเราจะปรับตัวยังไง
ครับผม
คนที่เคยอาจจะทำหน้าที่เป็นอย่างเดิมในเรื่องของอาจจะเป็นคนที่พายเรือ แต่ถึงเวลานั้นอาจจะต้องมาช่วยอุดเรือที่มันกำลังรั่วเพราะน้ำมัน
ค่ะ
ครับผม
เข้ามาอย่างนี้เป็นต้น
อืม
คนที่อาจจะทำหน้าที่อย่างอื่น เป็นกัปตันแต่ถึงเวลานั้นอาจจะต้องมาช่วยในช่วยพายหรือเปล่าเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นการปรับตัวแล้วก็เป็นการปรับตัวตามTT
ค่ะ ค่ะ
Spirit ของเรานะครับ
ใช
ครับผม
เช่นความสัมพัน่ธ์อย่างฉันพี่น้องความคิดเชิงคุณต่างๆเนี่ยผมคิดว่าอันนี้นะครับสิ่งที่เราสามารถที่จะเอามาปรับใช้ภายใต้สถานการณ์ที่เป็น VUCA World ได้นะครับนั้นไม่ใช่เฉพาะทหารนะครับเราไม่ได้รบที่
ครับผม
อืม
อ่า
แอฟริกาหรืออิรัก แต่ตอนนี้เรากำลังรบในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นภายใต้ VUCA ฮัลโหลฮัลโหลนะครับ
ไม่ต้องใช้แล้วมั้งครับเนี่ย
ซึ่งจะต้องใช้ไปไม่ต้องใช้แล้วครับ
อ๋อ
ไม่ต้องใช้ละ
ใช้นี่ครับใช้สมองใช้
อ๋อ
นี
โอเคครับผม
การปรับตัวนะครับเพื่อก้าวสู่นะครับการท่องเที่ยวนะครับที่ผมคิดว่าทุกคนอยากจะเห็นก็คือการท่องเที่ยวที่เรามีส่วนร่วมในการผลักดันในการส่งเสริมและทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอย่าง
่
โอ้
ยั่งยืนต่อไปครับ
โอเคครับ
โอ้โหเคลียร์
ขนลุก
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 ขนลุกในความเคลียร์
ใช่
ดีมากเลยค่ะ
ในความเคลียร์ก็คือว่า VUCA เนี่ยไม่ยากเนาะทุกอย่างด้วยการปรับตัวเนาะ
ใช่
ยิ่งเราปรับตัวได้เร็วเท่าไหร่เราก็จะยิ่งได้เปรียบ
ต้องครับ
เหมือนที่วันนี้น้องกายพลางหน้ามาเพราะน้องกายเริ่มปรับตัวแล้วไง
กับสถานการณ์นั้น ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์เลยนะคะ
ใช่ไหม
อันนี้คือไปคลุกฝุ่นมา
เออ อ๋อเมื่อกี้ไปซ่อมรถ
ซ่อมรถ
<laughs> โอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้เราขอขอบคุณท่านผู้ว่าการดีกว่านะคะขอบคุณท่านผู้ว่าตุ๊กมากเลย
โอเคค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากนะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะ
ครับ
ถ้ามีเรื่องไหนสงสัย รายการของเราก็จะเชิญท่านผู้ว่ามาอีก
ด้วยความยินดีครับ
ใช่
แน่นอน
ครับแต่ก่อน
ครับ
นะคะ
อื่นนะครับก่อนที่จะจากไปขอฝากอีกครั้งหนึ่งเลย
ค่ะ
ช่องของเรานะครับที่ชื่อว่ารอบรั้วทททนะครับผมอยู่ใน YouTube นะครับนอกจากรายการนี้เนี่ยก็ยังมีรายการอีกมากมายเลยให้รอติดตามกันนะครับยังไงก็ขออย่าลืมเนาะฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์กด Subscribe และก็กด
นี่กดกระดิ่
กระดิ งด้วยนะครับผมในวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดี
ง
สวัสดีคร
คร
สวัสดีค่
ับ
ับ
ะ